ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันครับ มื้อนี้จะออกล่าครับ บ่ได้ออกล่าชะโดครับ มื้อนี้จะมาใส่เบ็ดปลาครับ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาแหละครับ ถึงฤดูกาลล่าปลาแล้วครับ ไปครับ ใส่ด้วยกัน ไป ครับ เฮาจะใส่เบ็ด 50 หลังครับ มื้อนี้ เริ่มใส่เลยครับ หลังแรกแหกหมานครับ หลังแรกแหกหมานครับ จะบอกวิธีการเสียบเหยื่อครับ เสียบเหยื่อลงไปแล้วครับ ยาวๆ เลย เสียบแบบพับด้วยครับเด้อ พับ เฮ็ดสไตล์จังซี่ เวลาปลากินปลาจะบ่ระแวงครับ ไปครับ หลังแรก ใส่ไปเลยครับ ครับ ใส่หลังที่สองครับ ฝนมารอบที่แล้วครับ ปลาดุกออกจากนา โอ้ บ่แม่นครับ ปลาดุกออกจากหนองสาครับ เฮาก็เลยจะมาใส่เบิ่งปลาดุกครับ ลงมาเบิ่งหมายแล้วครับ ปรากฏว่ายังเห็นหลายอยู่ครับ จะมีตัวเห็นบ่ครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับ สิหมานหรือบ่หมานครับ ก็ชมกันเลยครับ ไปเรื่อยครับ มื้อนี้แดดดีครับ มื้อแดดๆ ดี ปลากินเบ็ดดีครับ ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ เราจะใส่สุดท้าย นี่ครับ รอชมครับ อีก 30 นาที เราจะลงมายามเบ็ดครับ ไปครับ กลับ ครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไป เราจะยามเบ็ดครับ หลังแรกครับ จะหมานบ่ครับ ไปแล้วครับ เอาครับ เราจะเบิ่งครั้งหลังแรกครับ มีโตครับ มีโต หมานแล้วครับ หมานแล้ว เป็นปลาหยังครับ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ เอ้า หลุด <laughs> อ้าวครับ พี่น้อง หลุดครับ โว้ย หลังแรกหลุดครับ โอ้ย ถือแล้วก็ยังหลุดอยู่นะครับ บ่เป็นหยังครับ มีหลายหลังอยู่ครับ ไปครับ ไปหลังที่สอง เราจะเบิ่งหลังที่สองครับ หลังแรกตะกี้เห็นโตแต่ก็หลุดครับ หลังที่สองนี่ก็บ่ถืกครับ โอ้ย หลังบางยานี่นึกว่าจะได้เห็นโตแล้วครับ ยกขึ้นมาแล้วว่าหลุดครับ โอ้ ไปต่อครับ สองหลังผ่านไปแล้วครับ มาหลังที่สามครับ หลังที่สามก็บ่มีครับ ร้อนครับ ปลาซิวจะหลายครับ ไปครับ ลุ้นต่อไป ไปเรื่อยๆ ครับ หลังนี้เป็นไงครับ คือเก่าครับ บ่ถืก เดินทางยังยาวไกลครับ ไปต่อครับ ยามไปเรื่อยๆ ครับ จะมีตัวให้พ้อบ่ จะลุ้นไปกันครับ ตัวนี้ก็หลุดครับ ใกล้จะเบิดครับ แต่ก็ยังบ่ถืกจักตัวครับ นี่คือนี่ อ้าว ครับ มาพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ตัวแรกแหกหมานครับ ปลดครับ ปลด ครับ มีตัวเห็นแล้วครับ ครับ มาแล้วครับ ไปเลยครับ ไป ครับ ตัวแรกแหกหมานแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ครับ หลังนี้ ว้าว หลังนี้ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาครับ เริ่มมาแล้ว แต้มเริ่มมาแล้วครับ โอ้ มีแต่ปลาดุกออกจากสาตัวนี้ ปลาดุก ครับ โอเคครับ ตัวที่สองแล้วครับ น้ำมาครับ ปลาดุกออกจากสาเบิดเลยครับ ตะกี้ ไปครับ จะไปต่อครับ มาแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว เห็นครับ เห็นบ่ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เอาครับ แดดฮ้อนๆ จังซี่นะครับ เด้อ ปลาจะกินเบ็ดดี ไปครับ ไปต่อครับ ไป ครับ เฮาก็สิสุดก็ถึงหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายเว้ย ผิดหวังคือหลังแรกนะครับ แท้ๆ มาแล้วครับ เดี๋ยวอยากขี้ไล่กับหมานปลาเข็งครับ เออ เอาสิเฮ็ดจั่งใดกินครับ เฮ็ดสามอย่างครับ ต้มกระดูกมันเฮาจะเฮ็ดต้มยำครับ เนื้อเฮาจะเฮ็ดลาบครับ เกล็ดมันเฮาก็จะทอดกรอบครับ โอเคครับ เฮาจะจบด้วยปลาหมอใหญ่ครับ โอเคครับ มันหมานครับ